มาค่ะ ฟังดวงการเงินในเดือนสิงหาคมของทั้ง 12 ราศีนะคะ พิจิก สิงห์ พฤษภ กุม คุณมีน้อย คุณใช้น้อย คุณมีมากก็ใช้น้อย คุณประหยัดมากเกินไปนะ แทบจะขาดสารอาหารแล้วล่ะ แต่รายได้คุณก็สม่ำเสมอดีค่ะ โชคลาภยังไม่มีนะ ยังก่อนค่ะ ต่อที่ราศีตุล มิถุน ธนู มีน การเงินของคุณช่วงนี้หมดไปกับค่าใช้จ่ายพื้นฐาน ทุกอย่างมันจำเป็นไปหมดเลย ของมันต้องมีนะ โชคลาภเข้ามาแต่เพียงแค่หยิบมือค่ะ ต่อที่ดวงของราศีมังกร กรกฎ เมษกันนะคะ การเงินของคุณช่วงนี้ หาเงินง่ายขึ้น หาเงินได้คล่อง แต่คุณต้องระวังเสียรู้ เสียเงิน เสียเปรียบ การลงทุนต้องศึกษาให้ดีก่อนนะคะ โชคลาภมาจากหลายทางเลยค่ะ มาต่อกันที่ดวงความรักของ 12 ราศีในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ความรักของราศีพิจิก สิงห์ พฤษภ และกุมนะคะ ตามตื้อแต่เขาไม่สน เรียกร้องความสนใจก็ไม่เป็นผล พยายามแชทกันทุกวันก็ตื้อจนกว่าจะใจอ่อน คุณแฮปปี้ของคุณและ ดวงความรักของราศีมังกร กรกฎ เมษและกัน ห่างกันนะไม่ใช่ปัญหา อยู่ที่ไหนทำอะไรคุณรู้หมดนะ คนโสดจะ spark กับเพื่อนสนิท แชทกันทุกวัน เหมือนอยู่ด้วยกัน แฮปปี้มากค่ะ มาดูความรักของราศีตุล มิถุน ธนู แล้วก็มีนนะคะ รักลองใจ แกล้งไม่สนใจ แต่ได้ผลมากเลย เขาตามเพราะกลัวเราหายไป เขาแคร์เราสุดๆเลยล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ